ใช่ครับ
อ่ะบางครั้งนะครับงานซ่อมอินเวอร์เตอร์พวกนี้นอกจากจะซ่อมอาการที่ลูกค้าแจ้งแล้ว ก็ยังต้องมาแก้อาการที่ลูกค้าไม่ได้แจ้งมาด้วยอีกต่างหากอย่างเช่นเคสนี้ เครื่อง สิบจุดสอง เค ลูกค้าส่งมาซ่อมด้วยอาการติดโค้ด ศูนย์เก้า เราซ่อมโค้ด ศูนย์เก้า เสร็จเรียบร้อย เราจะทดสอบนี่ terminal นะครับเกลียวหวานเกลียวรูดนี่ไม่สามารถขันน็อตยึดสายไฟได้ เราก็ต้องมาซ่อมให้แบบนี้อีกเห็นไหมมันรูดหมดเลย ก็บอกแล้วว่าอย่าไปขันอะไรมันแรงมากนะครับเอาแค่พอตึงๆมือเอาแค่พอให้มันอยู่ นะครับพอขันตึงมากไอเนี่ยมันก็รูด นะครับรูดมาก็ล็อกสายไม่อยู่ล็อกสายไม่แน่น แล้วก็ไม่ได้บอกอีกต่างหากนะครับผมขออนุญาตไม่บอกแล้วกันว่าเครื่องใครนะ อ่าไม่ได้บอกด้วยและเราก็ไม่ได้ประเมินค่าซ่อมในส่วนนี้นะครับ อ่าที่จริง terminal ตัวเนี้ยแพงนะถ้าจะซื้อใหม่นะครับเราไม่ได้คิดตังค์เพราะว่าเราเราไม่ได้ซื้อใหม่ให้เราหาที่ซื้อไม่ได้เราก็ต้องมาซ่อมให้แบบนี้ แกะไส้แกะพุงออกนะครับเพื่อที่จะเปลี่ยนไส้ใหม่ให้ อ่าบางคนอาจจะบอกว่ามันก็ไม่ได้ยากอะไรนี่ช่างก็ทำทำไปเถอะ นะที่จริงมันไม่ใช่นะครับพวกนี้เป็นค่าใช้จ่ายถ้าจะเอากันจริงๆแต่โชคดีหน่อยมันมีอะไหล่เก่าอยู่ที่พอจะแกะมาใช้แทนกันได้ นอกจากจะ เป็นค่าชิ้นส่วนแล้วนะครับมันยังรวมถึงเวลาที่เราใช้มันก็จะเพิ่มขึ้นอย่างซ่อมเสร็จแล้วกำลังจะ test แต่ test ไม่ได้เนื่องด้วย terminal มันเกลียวรูด ก็ต้องมาเนี่ย มานั่งซ่อม terminal กันก่อน นะครับโดยที่ ตังไม่ได้คิดเพิ่มด้วยนะตังเราไม่ได้คิดเพิ่มด้วยเพราะว่าประเมินลูกค้าไปแล้วแจ้งลูกค้าไปแล้วด้วย เราไม่คิดเพิ่มอยู่แล้วแต่ว่ามันเซ็งมากที่ซ่อมงานเสร็จแล้วก็ต้องมา มามีงานเพิ่มมาแบบนี้อ่าแบบนี้เขาเรียกงานงอกนี่เห็นไหมนี่เราต้องถอดชิ้นส่วนนี่เห็นไหม อันนี้เป็นชิ้นส่วนเดิมนี่ขันซะจนเกลียวรูดไม่รู้ว่าจะเอาพละกำลังมาจากไหนเยอะแยะ อันนี้เราก็ต้องเปลี่ยนลูกเต๋าตัวใหม่แบบนี้มาเปลี่ยนให้นะครับนะ ใคร ส่งมาไม่บอกนะไอเนี่ยผมจะหมดแล้วนะ <laughs> ต้องไปรื้อแกะเอาจากเครื่องเก่ามาใส่ นะกรุณาอย่าอย่าขันแรงมากนะเดี๋ยว ถึงจุดไม่มีเปลี่ยนให้นี่มันจะลำบากนะว้าวุ่นกันเลยทีเดียวนะนี่ไหม หาซื้อยากนะ terminal ตัวใหญ่ๆแบบนี้นะครับ มีขายทั่วไปเนี่ยมันจะบางๆเล็กๆนะครับเหมือนจะไม่ทนกระแสสักเท่าไหร่ ถ้า terminal ที่มากับเครื่องพวกไฮบริดแบบเนี้ย ถึงมาจากโรงงานจีนก็ช่างเหอะแต่มันค่อนข้าง หนานะครับแล้วก็เป็นทองแดง ทองแดงเคลือบ นะครับอาจจะเคลือบนิกเกิลหรือเคลือบอะไรสักอย่างหนึ่ง นะแต่เป็นรู้ว่าเป็นทองแดงเคลือบนี่ นี่อันนี้อยู่แล้วนี่เห็นไหม ก็ต้องมาเปลี่ยนให้แบบนี้นะครับขออนุญาตบ่นนิดนึงนะครับนะสำหรับ เอฟ ซี หรือท่านผู้ชมที่ติดตามอยู่ นะครับบ่นหน่อยเถอะนะหลายเคสแล้ว เห็นว่ามีเปลี่ยนให้ก็ส่งมากันจัง นี่เห็นไหม โอเค โอเค เรียบร้อยนะครับ อยู่แล้วนะ นี่แหละ งานงอกของแท้นะครับ